ยังนะโอประกอบ
สวัสดีครับ
ลองกู
สวัสดีพี่อภิวัตรครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ เป็นงานประจำปี ของอำเภอขวาวศรีนรินทร์เนาะ อันนี้เป็นวันแรกทุกคน เป็นวันแรกเป็นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ งานจะมีตั้งแต่สิบสาม ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์
ขอเสียงสักส่วนเลยครับ อ่ะม่วนกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ห่างกันจัง
เพลงยังกับมาโลด ทำไมให้ผมเรื่องมาลำเหลา อ่ะเราเป็นที่เผือกันเราเป็นที่เผือจะเพลงกันแล้วกันเนาะก่อนใจ จะไปอยู่ตรงหน้า
เอาหาไม่เจอ
อ่าเพลงจบเราจะต้องร้องเพลงกัน
เอาน้ำให้กินได้ไหม น้ำอยู่ตรงรถ เอาน้ำเลย
ต่อ อ่ะอาจารย์ร้องเพลงที่เผือจะเพลงครับ เชิญเชิญ
รถคันนี้มาไม่พอสาวแล้วก็ ใส่ยักษ์ ปราสาทแก้วเหรอ
จนรอพี่สามจะหาทางแวะไป
มันไปยืนกับใครตรงนั้น <laughs>
ปราสาทแก้วอยู่ตรงไหน
ไหน
ให้เห็นใจคนมีเมีย
ปราสาทแก้วอ่ะ
พูดความไหล ที่ลงบาท รอบ่นานดอกเจอดอกเมียเพลอเจอกันไหม กันเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียไง
เครื่องผมเต็มเลยผมไลฟ์เอา
พี่ก็ให้เกียรติดอกเป็นเมียไอ้กระดังกันเด้อ คนงาม เออเอาจดหัว
ชมขบวนนางรำมันเพื่อน ของครับ องค์การบริหารส่วนตำบล บ้านแร่
เฮ้ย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 
ไม่เดี๋ยวปิดเสียงทีหลัง <laughs>
เห็นใจคนมีเมีย เกลียดปัญหาทุกวัน อย่าแบ่งปันเวลาเวลาสามวันเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเพื่อนภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะก็พี่จะไปหา ที่รักยาอย่าเพิ่งน้อยใจ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเสียงใหม่ เดี๋ยวค่อยไปใส่เสียงใหม่เอา
อ่ะซ้ำนี่ก่อน
เอา
อ่ะ อ่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงของกันตรึมกันแล้วกันเนาะ
โน่
นางรำจ๋า
เสียแล้วปิด
พร้อมแล้วเนาะ
ถ้าปิดเสียงทันอยู่เมื่อกี้
อ่ะพร้อมแล้วก็มาของดีเมืองสุรินทร์เร็ว
คิดว่าจะเป็น โอ้ยหนอ
ขยับมาอีกสักน้อยนะให้คณะกรรมการท่านเห็นสักนิดหนึ่งจากทีมงาน
คิดว่าจะเป็นเพลงทั้งหมด
ตำบลบ้านแร่ครับโดยท่านนายกนะวัชรินทร์พิมพ์เก่าครับ ขอเชิญนะครับนายเจ้า
เปิดไฟบ่
เราจะมารำตรงนี้สักประมาณสิบนาทีนะ
ผมก็จะเดินไม่ไหวเหมือนกัน